เอาเรากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Windows 10 Edition นะครับก็เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Escape from the Room นะครับหรือว่า หาทางหนีออกจากห้องนี้นั่นเองนะครับก็ เป็นแมปในเขาเรียกเป็นแมป Puzzle นะครับผมแบบว่าไขปริศนาอะไรอย่างนี้นะครับก็เห็นว่าน่าสนใจดีเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับก็โอเคเข้ามานะฮะก็จะมี ข้อมูลนะครับผมอ่านหนังสือให้อ่านนะครับก็เขาบอกว่าแมปนี้เนี่ยมันจะมี10ด่านนะครับผมที่เราจะต้องแบบหาทางหนีออกมาจากห้องให้ได้นะครับก็กฎก็คือห้ามโกงนะครับผมห้ามใช้โหมดครีเอทีฟนะฮะให้คิดนะครับแล้วก็ไม่มีหนังสือช่วยด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับก็อันนี้คืออะไรปุ๊บอ๋อนี่ฮะดูแบบ10ด่านนะครับผมนี่ก็จะไป10ด่านที่ต่างกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไปอันนี้ไกด์เหรอ ไกด์มันไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าเอามาก็ได้นะฮะ เอามาก็ได้โอเคมากดลุยนะครับผมนี่คือด่านแรกใช่ไหมฮะ อันนี้มีอะไรมั่งเนี่ย มีโนอ๋อพร้อมหรือยังนะครับผมพร้อมแล้วฮะโอเคและนี่คือเลเวล1นะครับผมก็เขาบอกว่าเหมือนเราจะต้องหาอะไรที่ซ่อนอยู่นะ เนี่ยอะไร hiding but ก็คือแบบหาปุ่มเหรอก็น่าจะเป็นแบบหาปุ่มนะครับโอเคมาเดี๋ยวลองดูเลยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราใช้นี้ขุดก่อนแล้วกันนะฮะใช้ shovel ครับผมคือเราได้มาก็คือแบบว่าได้น่าจะต้องขุดเนี่ยไอพีระมิดกับขุดทรายนะครับผมในการตามหาปุ่มนะฮะ ก็มาดิครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะฮะโอเคปุ่มเหรอครับปุ่มเหรอครับเดี๋ยวเราจะลองขุดแบบนี้ดูฮะเอ้ยมันขุดดินได้ด้วยนะแต่ว่าผมว่าน่าจะขุดแค่ทรายนะครับ เฮ้ยจริงๆเราต้องขุดอันนี้ไม่ได้ดิอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ผิดพลาดของมันนะครับผมจริงๆแล้วน่าจะอยู่ในเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาแบบว่า ไอเนี่ยฮะผมสีเทาแล้วเราก็ต้องหาปุ่มมากดอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ น่าจะใช่นะครับผมโอเคแล้วตอนนี้ผมขุดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นไอแบบว่าแสดงอันแรกขึ้นมานะครับผมโอเคพีระมิดงั้นเหรอพีระมิดมีอะไรหรือเปล่าเปิดครับผมเปิดฮะเปิดฮะมีอะไรไหมฮะ เพิ่มไม่มีครับผมไม่มีเหมือนกันฮะเหรอเฮ้ยไม่มีฮะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่มี ไม่มีจริงนะครับผมโอ้โหอย่างเซ็งเลยนะฮะไหนๆก็ไม่มีแล้วผมขุดเลยละกันนะครับผมผมจะขุดเลยตรงตัวเราก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ขุดพีระมิดไปเลยฮะจังหวะนี้นะครับผมเผื่อแบบว่ามันจะฟุกเจออะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูกันไปฮะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอเคครับผมไปขุดไปพีระมิดหายผมบอกเลยนะฮะไม่เหลือแม้แต่ซากเค มาขุดลงด้วยมาขุดหาหมดอะครับผมเอ้ยมีสีแดงอะฮะมีสีแดงด้วยฮะ ยังไงกันเนี่ยเอ้ย อะไรอ่ะมีหนังสือด้วย เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีปุ่มนะฮะก็ตามหาต่อไปโอ้โหหลอกกันได้นะครับผม อย่างเซ็งเลยไอ้สีแดงนี่คืออะไร ไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหโคตรโคตรจะหลอกโอ้โหนี่ไม่มีและไม่มีจริงไม่มีจริงเกินไปหรือเปล่า <laughs> เกินไปหรือเปล่าโอ้โห มาดิครับผมพูดหมดอะจริงๆ ผมพูดไม่เหลือด้วยเดี๋ยวเราจะเว้นน้ำไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแบบว่าน้ำจะได้แบบ ไม่แบบว่าไหลออกมาเยอะนะครับ มาขุดไปเลย ไปเลยขุดไปเลยเก็บหมดไม่เหลือซากครับผมโคตรลงทุนเลยนะฮะกับการแบบว่าขุดหมดนะฮะอ่ะอันนี้ก็มีคอนกรีตสีแดงนะครับผมซึ่งผมว่าไอ้คอนกรีตสีแดงนี่เราไม่ควรจะไอ้นี่เนาะเหมือนแบบว่ามันเป็นแบบว่าบล็อกที่เราไม่ควรขุดได้ตั้งแต่แรกเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วครับผมปุ่มฮะเอาปุ่มไปวางไว้ตรงสีเทานะครับผม แปะโอเคเลเวล2ครับผมต่อไปคืออะไรอ่ะ just destroy it ฮะ คือให้ตัดไม้ใช่ไหม คือมีขวานนี่ก็ต้องใช้แล้วล่ะครับผมก็ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ผ่านมาด่านหนึ่งแล้ว โอเค ครั้งนี้มันจะต้องหาอะไรวะเนี่ยมีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหมปุ่มไอเนี่ยมีปะฮึบ ไม่บอกอะไรฮะมันบอกว่าคือขึ้นเลเวล2เฉยๆนะครับ ก็มาดิครับผมก็มาดิครับโอเคไม่รู้แหละแต่ตัดไม้ไปก่อนก็ได้นะครับตัดไปเผื่อจะเจอความจริงอะไรบางอย่างฮะมีไม้ craft เหรอ craft กล่อง craft งี้ไหม อันนี้มั่วนะครับโคตรมั่วเลย เราทุบ sapling หรือเปล่า อ่ะผมไม่รู้ว่าผมทุบหมดก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> มีอะไรผมทุบหมดเลยนะครับเฮ้ยเราตรงเนี้ยขุดไปเอ้ยอ๋อมันเป็นไอ้นี่ <laughs> คำสั่งมันฮะเฮ้ย โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ถางหญ้านะครับผมถางทำไมก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวผมสังเกตว่าตรงนั้นนะฮะมันมีขึ้นไปนะครับผมหรือว่าเราต้องต่อตัวกันนะไหนไหนขึ้นไปดิขึ้นไปดิ น่าจะต่อตัวขึ้นได้แหละใช่ไหม คือแบบว่าเราน่าจะต้องขึ้นไปแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันคืออะไรกันครับเนี่ยไปโอ้ผ่านแล้วฮะโอเคตอนอันนี้ก็จะเป็นเลเวล3นะครับผมก็ parkour ฮะก็มาดิครับ parkour นี่ easy นะครับอุ้ย <laughs> อุ้ยโอ้เราอย่าเพิ่งแบบว่า ขี้โมเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านจริงนะฮะเฮ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยวนึงจังหวะมันดูแบบว่าต่างๆจากที่ผมเคยเล่นแฮะ เอาใหม่ครับปึ๊บปึ๊บโอเคไป เฮ้ยจะ มาดิครับมาดิครับ โดดอันนี้ โอ้อันนี้ผมเลยยังเกลียดเลยฮะ <laughs> ไอแบบว่าบันไดนะครับผมว่ามันยากมากเลยอะ เฮ้ยจะเกาะไว้นะโอเค โอเคโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอ้โหอันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริงฮึบ ฮึบโอเคฮึบขึ้นมาโอ้ยโอ้ ก็มาดิครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการผ่านนะครับผม <laughs> โอ้ยผมว่ายาวแน่เลยยาวไปนะฮะฮึบโอเค ยาวไปใช่ไหมยาวไปอ๊บโอเค3 2 1โดดนะครับผมโดดไปโดดไปฮึบ โอเค โอเคมาแล้วฮะฮึบ มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้บโอเคโอเค เฮ้ยจะ โอเคมาตรงนี้นะครับกระจก โอเคโดดไปนะครับตรงนี้ก็ตรงนี้ เฮ้บโดด โดดโอเค bar iron bar โอ้ยโอ้โหไม่ถึงคือตอนนี้แบบผมแบบโอ้โหเหงื่อออกมือแล้วฮะแบบมันตื่นเต้นนะครับคือตกทีนี้หวาดเสียวมากอ่ะนี่หวาดเสียวสุดๆนะครับผมเอ้ยเฮ้ยจะ ไม่ไหวแล้วโอเค ก็มาดิครับ เฮ้ยขึ้นใหม่ฮะ ต้องไม่ยอมแพ้ฮะ เฮ้บ เฮ้บโอเคต่อด้วยนี้ต่อด้วยนี้โอเคก็ไปต่อครับผม กลับมาตรงนี้ได้แล้วโดดอุ้ย โอเคมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วคุณผู้ชมโอเค โอเค โดด อันนี้แหละโอ้โห โอ้ยอย่างเสียวเลยอันนี้ฮึบเฮ้ย ฮึบโอเคกลับมาตรงนี้นะครับโอเคโอเค ฮึบ มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้โห โอเค iron bar iron bar iron bar ใจเย็นๆนะโอเคตอนนี้กลับมาตรงนี้แล้วนะครับนี่ผมจะถอยสุดแล้วโดดนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบว่าเสี่ยงมากเลยนะฮะเฮ้ยความจริงนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นมาถึงแล้วครับผม เลเวล 4ครับผมมาเรามาเลยเลยดีกว่านะฮะมีนั่งรถรางด้วยแฮะนั่งทำไมโอเคอันนี้เราจะต้องทำอะไรเนี่ยปึ๊บ โอเคเราต้องขุดนะครับผม ต้องขุด ขุดเพชรแล้วก็ได้มาขุดเพชรไปแล้วกันนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะผ่านยังไงฮะเนี่ยแต่ว่ามีแร่ขุดแล้วก็ขุดไปก่อนแล้วกันนะครับผม emerald เหรอ อะไรดีอะไรดีredstone ขุดไปอันนี้ขุดไปทำไม อันนี้คืออะไร โอ้ยไม่น่าใช่แล้วฮะ อันนี้สตีฟนะฮะสตีฟ ขโมยชุดสตีฟมานะครับผมเอามาทำไมวะเนี่ยไหนก็มาแล้วเอามาใส่แล้วกันนะครับมันมีอะไรหรือเปล่านะมีอะไรหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยว lapis มีอะไรหรือเปล่า คือตอนนี้สงสัยไปหมดนะครับผมลองขุดแร่ lapis ดูเผื่อเราจะเจอความลับฮะเปิบเปิบ เปิบว่าไงฮะว่าไงไม่มีครับผมแร่เพชรอีก เฮ้ย ไม่รู้ต้องทำอะไรจริงๆเนี่ย ขุด emerald ไปขุดไปเขาไม่ได้ให้คำใบ้อะไรมาด้วยนะเนี่ย มีแต่คำขึ้นมานะครับผมมาเดี๋ยวเราลองขุดกันดูแล้วกันนะครับอะไรก็ขุด <laughs> ขุดไปหมดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวขุดมาตกมาจงเหมืองฮะ เฮ้ยมีเหมืองเหรอว่าไงวะเนี่ย อ๋อหรือว่ามีทางไปนะฮะเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แฮะ เฮ้ยหรือว่าทางนี้โอ้โหฮึบ มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหนี่สบายสบายเอ้ยเฮ้ยทำไมมันโดน damage อ๋อไม่โอเค ผมจะแบบเคลียร์ของครับผมจะให้สายตาผมมันโล่งๆนะครับ ฮึบโอเคอุ้ย เนี่ยมันโดน damage เฉยเลยนะครับโอ้ยโดนฮึบ โอเคฮึบ ฮึบมาครับผม จังหวะนี้อุ้ยโอ้ เราต้องรอดสิครับเฮิบ โอเคเฮิบอ่ะเฮิบ มาดิก็มาดิครับ เฮิบอ่ะยังไงต่ออันนี้เหรอ อ่ะปุ่มนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยเลเวล5นะครับมีอะไรให้ทำมั่ง โอเคขึ้นบ้านก่อนแล้วกันนะครับบนบ้านเอ้ยในบ้านไม่มีอะไรอ่ะ โอเค โอ้ยเจ้าโอ้โหเผลอตกลงมาแล้วอ่ะบ่อน้ำพุมีอะไรหรือเปล่าฮะแน่ ฮะแน่มีทางด้วยมีทางด้วยอู้เฮ้ยโอ้ easy เกินแค่นี้เองเหรอครับเนี่ยอุ้ย dropper เวล6 dropper อ๋อเนี่ยเหรอโอเค ผมเห็นน้ำแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยจะไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเคฮึบนี่ถึงแน่นอนจังหวะนี้มันโดนคำบังด้วยอ่ะเอาใหม่ไอ้คำเลเวล6มันบังสายตาผมนะฮะรอมันหายก่อนโอเคโอเค จังหวะนี้โดดครับผมตรงนี้เลยตรงนี้เลยฮึบนี่ใช่หรือเปล่าใช่ด้วยนะฮะโอ้เลเวล7แล้วฮะ โอเคอันนี้เป็นเขาวงกตนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเขาวงกตเหรอ ทางออกอยู่ไหนครับทางออกอยู่ไหนครับทางตัน <laughs> ทางตันนะครับ โอเคถอยกลับก่อนปึ๊บปึ๊บทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ฮะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ ว่าไงวะทางนี้มาเลยเฮ้ยอันนี้อะไรไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อีกแล้ว โอ้ยเจอแต่ทางตันอะไรกันครับเนี่ย ผมโชคร้ายกันเหรอ เพิ่บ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 เฮ้ยเฮ้ยทางตรงยาวอย่างนี้มันยังไงเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบโอ้โหทางตันอีกแล้วหน่อยขอทางออกซะหน่อย นะฮะ อยากได้ทางออกจริงๆเฮ้ยทางนี้หรือเปล่าวะแป๊บนึงเซนส์ผมมันบอกว่ะมันเหมือนแบบว่ามันใช่มันใช่เอาไม่ใช่ด้วย นี่ก็ตันโอ้โห เกินไปเกินไปหรือเปล่าโอ้ยอีกแล้วเหรอมาทางนี้ได้ไหม มาทางนี้ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไร ตอนนี้นะฮะผมก็ เดินหลงอยู่ในเขาวงกตมาประมาณ10 ปีแล้วนะครับผมยังหาทางออกไม่ได้เลยนะฮะ เดินวนมาอย่างยาวไกล <laughs> โอ้ย คือแบบไม่คิดจะแบบเจอทางออกมั่งเลยเหรอหรือว่าความเป็นจริงแล้วทางออกมันอยู่ทางเริ่มกันแน่ดูดิโอ้โห ผมเดินวนจนจะจำทางได้หมดแล้วนะฮะ นี่เดินกลับทางนี้คือทาง ว่าแล้วโอเคนี่คืออะไรเนี่ยโอ้จะ เหยียบคือตายเหรอฮะเหยียบคือตายเลยเหรอฮะโอ้โห โอ้โห มาดิครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่คือเกิดแล้วตายเลยเหรอ โอ้ย เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เอ๊บ แกเกิด เกินไปเกินไปเกินไปหรือเปล่าโอ้โห จะรอดยังไงเนี่ยรอดยังไงครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหเกิดมาก็ตายเลยแบบนี้ โอ้ตอนนี้ผมแย่แล้วฮะ <laughs> ผมเกิดมาปุ๊บผมตายเลยฮะตอนนี้แย่แล้วฮะว่าต้องจัดการซะหน่อยแล้วแฮะปรับเป็นแบบครีเอทีฟก่อนได้ไหมคือตอนนี้เข้าไปแล้วตายนะครับเป็นครีเอทีฟก่อนได้ไหม ไม่ไหว ขอเป็นครีเอทีฟหน่อยครับ ฮึบ respawn อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้อะเดี๋ยวขอปรับอะไรก่อนไม่ได้เหรอเนี่ยนี่มัน default game mode นี่หว่าโอเคตอนนี้ผมยังไม่ตายฮะผมยังไม่ตายผมขอ game mode ก่อนนะฮะ ครับ game mode เอาเป็นครีเอทีฟก่อนไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะฮะทำยังไงให้มันไม่ตายวะเนี่ยโอ้โหแล้วดูสิ่งที่เราต้องเจอครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้โหมันจะมี checkpoint ตรงนี้แต่แบบ <laughs> อย่างโอ้แล้วผ่านได้ยังไงวะเนี่ยผมยอมแพ้ ผมยอมแพ้ดีกว่าเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว ไหวแล้วมันยากเกินนะฮะอ่ะขอมาเลเวลนี้เลยละกันนะครับเอาเป็น game mode survival เหมือนที่เขาให้อะเนาะโอเคตอนนี้เราก็จะต้องหาปุ่มนะครับก็มี2ตัวละครนี้ทำไมวะเนี่ยมาไม่รู้ครับมาเรามาหาปุ่มกันดีกว่านะครับ ก็ถ้ามันไม่พลิกแพลงอะไรเราก็น่าจะเจอปุ่มนั่นแหละภายในหนึ่งอันเนี้ยนะครับ เราก็น่าจะต้องเจอมั่งแหละครับผม โอเคผมจะทำการแบบว่าเดินมาแล้วเดินกดแล้วผมจังหวะนี้ ไล่ไปมันต้องถูกสักอันฮะ อ่ะอันนี้อ๋ออันนี้เป็นไออันเริ่มนะครับ โอเคยังไม่เจอยังไม่เจอ ขอเลยขอเลย เมื่อกี้ผมเผลอดึงหัวซอมบี้ออกมาช่างมันอ่ะใส่ละกันนะฮะโอ้ยเจอโอ้โหมันเป็นปุ่มระหว่างนั้นเลยโอ้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปุ่มระหว่างไอ้ที่มันสู้กันนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยเราต้อง หาทางออกใช่ไหม หาทางออกเฮ้ยว่าไงครับโอ้ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราผมฝากไปสำรวจดูปุ๊บดูแมปหน่อยนะฮะก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ตายดิครับอ๋อไม่ตายอ๋อตอนนี้เราเป็น game mode creative ครับเพราะว่าเราเสร็จแล้วนะครับก็ไอ้ด่านนี้มันแบบโอ้โหเกินไปนะฮะคือแบบตายรัวๆเลยอ่ะโอ้จะเอาไงไปผ่านครับเนี่ย นะฮะแล้วก็มีเอ้ยแต่ผมว่าด่านสุดท้ายจริงๆนี่เรามันง่ายแค่นั้นเลยเหรอวะอ๋อ มันเป็นแค่นี้เลยฮะแบบว่าด่านที่10นะฮะออกมาปุ๊บเดินตามทางปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเจอนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างจะสนุกนะครับผมว่าสำหรับผมที่ยากก็อันเนี้ยยาวสุดแล้วดูดิเกิดมาก็ตาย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 เลยฮะไม่ไหวโอเคฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ